ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์กุสุมานะคะ ก็เป็นวิทยากรจากสถาบันอนาคตศึกษาเพื่อการพัฒนาค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสมาอบรมแล้วก็เวิร์กช็อปให้กับคุณครูผู้บริหารที่วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ในหัวข้อเรื่องการคิด 4 ทิศค่ะ ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเวิร์กช็อปร่วมกับคุณครู ก็ที่นี่มีบรรยากาศที่ครูเนี่ยเป็นกันเองนะคะ แล้วก็รักกันเหมือนครอบครัวจริงๆค่ะ ก็เห็นความตั้งใจของผอ.นะคะ ที่นำเอาโครงการ Wellness CNB เข้ามานะคะ แล้วก็อยากให้คุณครูเนี่ยได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็เห็นความ active ของคุณครูนะคะ ร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนาน มีการแชร์แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ช่วยกันคิดเป็นกลุ่ม ก็มีหลายอย่างนะคะ ที่คุณครูแชร์ แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับการเรียนการสอน แล้วก็การช่วยนักศึกษาต่อไปค่ะ วัตถุประสงค์ของการคิด 4 ทิศก็คือให้แต่ละคนเนี่ยได้เรียนรู้ถึงการคิดเป็นนะคะ ก็จะมีการคิด 10 มิตินะคะ ที่เราต้องใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยรู้มากขึ้นว่าเราจะคิดยังไง ฝึกคิดยังไง แล้วก็ให้เราเป็นคนที่คิดเก่ง คิดเป็น ไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ หรือว่าสามารถทำงานของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็พูดคุยกันเรื่องการคิดบวก การคิดบวกก็อยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะได้รับมือกับสิ่งร้ายๆ ซึ่งทุกวันนี้ก็มีเยอะ แต่เราจะรับมือมันยังไง เราจะมองให้เห็นโอกาสยังไง แล้วก็ให้เราได้พัฒนาตัวเองไม่หยุดนะคะ ที่จะเติบโตนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็จะเป็นการคิดดีนะคะ คิดดีแล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการไม่ทำลายล้าง แล้วเราเนี่ยอยู่กันบนความแตกต่างหลากหลายนะคะ เราจะใช้ประโยชน์ยังไงกับหลักคิดที่เป็นธรรมะสากลนะคะ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยไม่ขัดแย้งกันทั้งในระดับชุมชนเล็กๆ จนไปถึงระดับโลกนะคะ ก็ใช้การคิดดี อีกประเด็นหนึ่งที่เราได้คุยกันวันนี้ก็เป็นเรื่องการคิดครบนะคะ ก็คิดว่าทุกวันนี้เราต้องการจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนนะคะ เราก็ต้องคำนึงถึงคนระบบบริบทนะคะ ก็เห็นว่าวิทยาลัยก็ตั้งใจมากๆที่จะสร้างคนออกมา แล้วก็อยากให้นักศึกษาเนี่ยคิดนวัตกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงสังคมได้อย่างยั่งยืน ก็สามารถที่จะเอาการคิดครบระบบนะคะไปใช้ได้ค่ะ